ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Yanun Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นพลังงานความรักคนมีคู่และคนโสดนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักคนมีคู่กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ หกไม้เท้านะคะ สิบดาบนะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันอยู่ตลอดนะคะ แต่เป็นปัญหาเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ เหมือนกับทัศนคติหรือความคิดน่ะไม่ค่อยจะตรงกันนะคะ แล้วก็เกิดความหงุดหงิดใจนะคะ ไม่สบายใจ แล้วก็มีความ ไม่พอใจในเรื่องของคู่รักคู่ครองของคุณนะคะ หรือว่ามีการงอนกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ จากประเด็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ประเด็นใหญ่นะ ตัวคุณเองนะคะ ก็เหมือนกับเป็นช่วงที่ หยุดพักหยุดนิ่งกับความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคุณน่ะไม่อยากที่จะพูดคุยกับเขาแหละ ไม่อยากที่จะ เจรจาอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เหนื่อยมาพอสมควรนะคะ กับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางคู่นะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะ แต่มันเป็นปัญหาที่เหมือนคุยกันแล้วไม่ลงตัว คุยกันแล้วไม่เข้าใจ เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยมีการ เบื่อในการพูดคุยหรือไม่อยากที่จะเจรจาอะไรแล้วนะคะ ปล่อยให้ปัญหาต่างๆมัน ดำเนินไปอยู่แบบนี้ ตัวคุณเองในช่วงนี้เหมือนกับอยู่ในช่วงของการทบทวนความรู้สึกทบทวนปัญหาต่างๆ หรือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ว่า มันเป็นยังไง มันควรจะแก้ไขยังไงนะคะ ไพ่ Queen of Cups นะคะ คุณน่ะต้องการที่จะหาทางออกนะคะ แล้วก็อยากที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือ ความไม่เข้าใจกัน การทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ในบางเรื่องอะค่ะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะเบื่อนะคะ อยากที่จะได้รับความรู้สึกที่ดีๆกว่านี้ หรือความสัมพันธ์กับแฟนของคุณที่มันดีกว่านี้ค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะนะมองว่าค่อนข้างที่จะมีประเด็นนะคะแต่เป็นประเด็นเล็กๆแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหากันได้นะคะในตัวของคุณนะความรู้สึกของคุณมองว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นก็จริงแต่ว่าคุณสามารถเอาอยู่อะค่ะแต่ว่าบางครั้งอะ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้คุณต้องการใช้เวลาในการคิดวิเคราะห์แล้วก็หาทางออกให้กับปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะหรือโปรเจกต์ต่างๆนะคะที่ทำนะคะอาจจะมีการไม่เข้าใจกันนะคะหรือมีข้อพิพาทกันนิดหน่อยนะคะในเรื่องของการงานนะ แต่ตัวคุณเองนะคะเป็นคนเก่งนะคะสามารถจัดการในเรื่องของปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่เคยขัดแย้งกับคุณเนี่ยคุณจะสามารถเอาชนะเขาได้ค่ะหรือว่าใช้เหตุและผลนะคะในการคุยกันได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะยังไม่โดดเด่นในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะเพราะว่าไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลยนะคะแต่คุณก็สามารถ หมุนเงินได้มีโอกาสที่จะได้เงินจากการทำงานมีผลกำไรจากการทำงานได้นะคะหรือใครที่กำลังคิดในเรื่องของการหางานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แต่ก่อนจะได้งานนะคะอาจจะต้องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะแต่ก็สามารถ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะในเรื่องของการงานนะ แล้วก็สุขภาพนะคะให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยไว้บ้างนะคะไม่สบายนะคะหรือว่า อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะเช่นมีดบาดหรือหกล้มอะไรประมาณนี้นะคะให้ระวังไว้หน่อยนะน้ำมองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ประเด็นต่างๆได้แล้วก็กลับมาเป็นปกติได้นะแต่ว่าคุณจะต้องเอาความหงุดหงิดออกไปก่อนนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแฟนคุณบ้างนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ แฟนของคุณนะคะเขาก็ ค่อนข้างที่จะรักคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิมนะคะเขาก็ยังหวงแหนคุณเหมือนเดิมนะเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาพยายามที่จะ หาวิธีหาหนทางหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนเข้าหาคุณก่อนด้วยซ้ำนะคะหรือว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเขาก็พยายามเข้าหาคุณแหละแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเช่นกันนะไม่ได้ปล่อยให้คุณเผชิญกับปัญหาอย่างเดียวนะคะ แต่ด้วยนิสัยของคุณและเขานะคะต่างคนต่างเป็นทั้งคิงและควีนนะคะก็ค่อนข้างที่จะไม่ยอมกันนะคะบางคู่นะคะอาจจะมีการทะเลาะกันเห็นหน้ากันก็ คุยกันสองสามคำก็ทะเลาะกันแล้วนะคะแต่ว่าจะสามารถจบลงได้นะคะด้วยการที่แฟนของคุณเนี่ยจะเข้าหาคุณก่อนจะเข้ามาเจรจากับคุณนะคะหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะคะแต่แฟนของคุณเป็นคนที่นิ่งเงียบนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดวิเคราะห์อะค่ะแล้วก็ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณได้เสมอนะคะเขาไม่เคยที่จะไม่รักคุณเลยนะคะเขายังรักคุณมั่นคงเหมือนเดิมนะคะไพ่ Knight of Cups ขึ้นมานะคะเขามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่มีในเรื่องของมือที่สามหรือว่าไม่ได้คิดนอกใจเลยนะคะพลังงานของคุณและแฟนของคุณนะ มันจะเป็นในเรื่องของประเด็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆค่ะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะสามารถแก้ไขได้อยู่นะคะเพราะว่าแฟนของคุณรักคุณแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะ เอ่อเคลียร์ใจกับคุณ ได้ทุกครั้งนะคะ แฟนของคุณนะคะจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูได้นะคะ คนคนนี้เขารักคุณนะเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ เหมือนกับ ถามว่าเขายอมคุณไหมเขาก็ไม่ได้เชิงยอมคุณนะคะแต่ว่าเขาเหมือนกับถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยปัญหาให้มันผ่านไปอะค่ะเขาจะพยายามเคลียร์ใจกับคุณอะพยายามพูดคุยกับคุณอะหรือว่าถ้าคุณ มีการงอนกันมากๆอะค่ะเขาก็จะเอาคนกลางอะค่ะที่เป็นพ่อหรือแม่หรือว่า คนที่สามารถเจรจากับคุณได้แล้วคุณฟังคนคนนั้นนะคะเพื่อที่จะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ ก็มองว่าเขายังรักคุณแล้วก็ยังแคร์คุณอยู่นะคะแฟนของคุณนะยังไม่ได้คิดที่จะ ตัดจบกับคุณหรือว่ายังไม่ได้คิดในเรื่องของการเลิกลานะคะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอยู่นะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่ค่อนข้างที่จะกังวลใจแล้วก็คิดมากนะคะอยู่ในความกังวลนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณก็รักแฟนของคุณแหละ ก็เลยทำให้มันมีการเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีขึ้นได้ไหมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะคุณทั้งคู่ยังหวงแหนกันอยู่นะ ยังรักกันอยู่ค่ะ ไพ่แนะนำนะคะให้คุณลดทิฐิลดอัตราอีโก้ลงนะคะปรับจูนเข้าหากันนะคะแล้วก็เคลียร์ใจกันนะคะพยายามอย่าให้ปัญหามันยืดเยื้อนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีมือที่สามหรือว่า มีคนที่จ้องจะจับแฟนคุณหรือว่าคนที่จ้องจะเข้าหาคุณเนี่ยเข้ามาทำลายความสัมพันธ์คุณได้นะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่ มือที่สามแล้วก็ขึ้นไพ่สามดาบคือการเลิกลากันได้นะคะถ้าปัญหาต่างๆเนี่ย คุณมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะก็หันหน้าพูดคุยกันเลยค่ะอย่านิ่งเงียบใส่กันนะคะแล้วก็พยายามใช้เหตุผลนะคะเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหานะคะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยไปต่อได้แน่นอนนะคะปัญหาต่างๆจะจบลงไปได้นะคะถ้าคุณมองกันเป็นครอบครัวนะคะ เนี่ยถ้าคุณหาวิธีหาหนทางที่จะปรับจูนเข้าหากันมันจะยังคงไปต่อด้วยกันได้ค่ะแต่ถ้าคุณ มองข้าม การปรับจูนหรือมองข้ามการเคลียร์ใจอะค่ะมันก็ยังจะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้ออยู่นะคะแล้วก็จะทำให้คุณ บอบช้ำลงไปอีกมากกว่าเดิมแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถต่อกันติดได้ในอนาคตนะคะ ก็ ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากนะคะวิเคราะห์แล้วว่าปัญหานี้สามารถแก้ไขได้ก็ หันหน้าเข้าหากันนะคะลดอัตราลดทิฐิลงนะคะแล้วก็เคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดนะคะภายในเดือนสิงหานี้มีโอกาสที่จะ กลับมาคืนดีหรือว่า ปรับเปลี่ยนแก้ไขทัศนคติกันได้แล้วก็ความสัมพันธ์จะดีขึ้นได้นะคะในช่วงเดือนสิงหานะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะให้ผ่านพ้นอุปสรรคหรือว่า ความรู้สึกที่มันแย่ๆไปได้เร็วๆนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนโสดกันบ้างนะคะคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะช่วงเดือนสิงหาคมนะคะมีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่กับเขาบ้างไหมนะคะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะ ชาวราศีพฤษภ ได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ The Devil นะคะ เก้าเหรียญนะคะแล้วก็เจ็ดไม้เท้า แล้วก็เก้าถ้วยนะคะพลังงานของคุณมีความสุขดีนะเอาจริงๆแล้วบางคนนะคะมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยงดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะคะแล้วก็กลับมาทำงานกับครอบครัวทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือบางคนนะคะมีธุรกิจในครอบครัวนะคะก็ช่วงนี้มีความสุขดีนะคะพ่อแม่พี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะในบางครอบครัวนะคะก็มีความสุขดีนะคะแล้วก็ตัวคุณเองนะคะช่วงนี้นะในเรื่องของการเงินนะคะค่อนข้างดีเลยนะคะขึ้นไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะ ชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะการเงินดีมากนะคะเป็นช่วงของ ผลผลิตหรือกำไรนะคะที่คุณได้ทำนะคะหรือว่าผลการประกอบการในงานต่างๆนะคะที่คุณทำนะคะ จะ ผลิดอกออกผลแล้วก็งอกเงยได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้ในเรื่องของการงานอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะ เหนื่อยเลยนะคะในเรื่องของการงานถึงเหนื่อยนะคะคุณก็จะสามารถจัดการตัวเองได้นะคะช่วงนี้คุณอุดมสมบูรณ์ดีนะคะให้ระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องอาหารการกินนะคะก็พยายามกินคลีนนิดนึงนะคะหรือว่า พยายามที่จะ ลดน้ำหนักนิดนึงนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะน้ำหนักขึ้นได้นะด้วยความที่มีความสุขนะคะแล้วก็ด้วยความที่คนโสดเนี่ย อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะช่วงนี้นะ ตัวคุณเองนะคะในช่วงนี้นะก็ให้ระวังในเรื่องของ อารมณ์นะคะที่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะโมโหหรือว่าใครทำอะไรให้คุณหงุดหงิดเนี่ย ก็พยายามเก็บอารมณ์ไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะ กลายเป็นประเด็นใหญ่ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเองอ่ะเหมือน ยังลืมใครบางคนไม่ได้นะคะยังยึดติดอยู่กับคนบางคนนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ผูกพันกับเขานะคะหรือว่าคนเก่าๆของคุณเนี่ย คุณไม่สามารถลืมเขาได้เลย ทั้งรักทั้งเกลียดเลยก็ว่าได้นะอืมเนี่ยค่ะขึ้นไพ่ The Devil ขึ้นมานะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ในช่วงเดือน สิงหาคมเนี่ย คุณมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆ หรือเจอความรักที่ดีไหมนะคะ มีใครเข้ามา ในความสัมพันธ์บ้างไหมนะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะ จากหน้าไพ่นะคะ มันจะมีพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ที่ มีการหยุดพักหยุดนิ่งกับคุณไปนะคะ คนที่คุณยังคิดถึงอยู่ ยังอยากให้เขากลับมาอยู่ หรือคนที่คุณทั้งรักและแค้นอยู่นะคะ คนที่ทำลายความรู้สึกของคุณ หรือคนที่เขาทำให้คุณเจ็บปวด ในก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสที่เดือนสิงหานี้นะคะ คนคนนี้จะติดต่อเข้ามานะคะ คนที่หยุดพักหยุดนิ่งนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาหยุดนิ่งไปนะคะ แล้วก็เขามีการแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาไม่ได้ตัดจบจากคุณนะ เขาอยากที่จะติดต่อคุณเข้ามานะคะ แล้วในช่วงเดือนสิงหาเนี้ยมีโอกาสที่เขาจะส่งข้อความมาหาคุณนะ เนี่ยแบบกระทันหันเลยนะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีทั้งดีและเสียนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ เขาก็ไม่ได้จริงใจสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยังหวงแหนความโสดของเขาอยู่ เขาก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่ได้เต็มที่กับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามานะ เขาก็อาจจะมีการทุ่มเทบ้าง แล้วก็บางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีห่างหายหรือเงียบไปบ้างนะคะ เหมือนพฤติกรรมที่เขาเคยทำกับคุณในครั้งก่อนนะคะ คนคนนี้อาจจะยังมาแบบ ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาเหมือนลืมคุณไม่ได้นะ เขาเหมือนอยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะเนี่ย เขารู้นะคะว่าความรักครั้งเนี่ยหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยกับคุณเนี่ย มันไปกันไม่ได้แหละ ตัวคุณเองคุณก็รู้เหมือนกันว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ แต่เหมือนกับยังต่างคนต่างยังตัดใจจากกันไม่ได้ แล้วก็เหมือนเป็น เหมือนเป็นกรรมที่ทำร่วมกันมาค่ะ ที่ผูกคุณทั้งคู่ไว้ด้วยกันอ่ะ ให้ความรู้สึกอ่ะมันไม่สามารถที่จะตัดจบกันได้ค่ะ ทั้งเขาและก็คุณนะคะ โดยที่ตัวเขาเนี่ยเขาห่างหายไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะหายไปหลายเดือนเลยนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ ด้วยความรู้สึกที่แบบ มันยังกังวลในความคิดอยู่อะค่ะ หรือเขาอาจจะยังมองว่าคุณน่ะเคยทำสิ่งดีๆให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ คนคนนี้นะ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณได้ หรืออายุเท่าๆกับคุณนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ อยู่ต่างประเทศได้นะคะ อยู่โซนยุโรปได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้พอสมควรด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าคุณให้โอกาสเขา หรือว่ามีโอกาสที่จะกลับมาดีกันเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะดีกว่าเดิมไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะดีกว่าเดิมไหม จากหน้าไพ่นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นตัวเลือกอยู่นะคะ คุณอาจจะไปเป็นตัวเลือกของเขา หรือเขาอาจจะไปเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ พลังงานสลับกันได้นะ มันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการปิดบังกันอยู่นะคะ ฝั่งเขาอาจจะมีการปิดบังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือตัวเลือกต่างๆ ที่เขายังมีอยู่นะคะ เขาจะยังไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันลงลึกไปแล้วอะค่ะ หรือมันมีการตัดจบกันไม่ได้ ทั้งใจคุณและใจเขาอะมันยังโหยหากันอยู่ ต่างคนต่างมีคนเข้ามาแหละ แต่ยังไม่สามารถที่จะตัดจบกันได้ ยังอยากที่จะกลับมาคืนดีกันอยู่ มีการหันหลังให้กันไปแล้ว แต่ก็ ยัง ไม่ลืม ความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ น้ำมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะ มันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ มันจะอยู่แค่ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันยังมีความลับขึ้นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ย ความสัมพันธ์จะยังคลุมเครือ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะกันได้ อาจจะกลับมาคบกันก็จริงค่ะ แต่ว่าคบกันแบบลับๆเหมือนเดิม มันจะไม่สามารถชัดเจนในความสัมพันธ์ได้นะคะ คุณอาจจะต้อง เอ่อเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้จริงใจกับคุณมากเท่าที่ควรนะคะ เขากลับมาคราวนี้เขาก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ คุณก็ อาจจะต้องเอ่อเปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่เอาคนคนนี้นะคะ คนที่ทำให้คุณปวดใจนะคะ คุณก็สามารถ move on ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเขาหรือว่าไม่ต้องให้โอกาสเขาอีกนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะกลับเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าจะทำดีแค่ไหนนะคะ หรือว่าอาจจะทำดีกับคุณช่วงแรกๆนะคะ หลังๆความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกของกันและกันเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเขาให้คุณเป็นตัวเลือกเหมือนเดิมนะคะ ก็ใครที่รอคนเก่านะคะ ให้เขากลับเข้ามานะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ไม่ค่อยที่จะ work สักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคุณยังตัดใจไม่ได้ก็ลองคบกันก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ดีกับชีวิตฉัน มันไม่ดีกับ ความรู้สึกของเรา มันทำลายความรู้สึกเราในก่อนหน้านี้ค่ะ move on ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องให้โอกาสอีกนะคะ กับคนคนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะ ให้คุณเจอกับความรักที่ดีๆนะคะ วันนี้นะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องยานันนะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่หลังไมค์เลยนะคะ